สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนช่องนะโมพาเที่ยวนะครับคลิปนี้เราจะพา เดินชมตลาดน้ำอโยธยานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ไปครับเข้าไปชมบรรยากาศด้านในตลาดน้ำอโยธยากับ น้องนะโมด้วยกันครับ
ไปเลยครับ go go go
ไปกันเลย
อันนี้ถ้าเป็นปลาอันนี้ล่ะ อันนี้คือปลาช่อนในฟาร์มจ้า
อ๋อ
ยี่สิบบาทเหมือนกันหมดจ้ะ
อันนี้อันนี้นี่นี่เอาปลาเอาไอ
เอาอันไหน
ตัวยี่สิบบาท เอาเอาสองตัวเลยให้นะโมด้วยตัวหนึ่ง
โอ้ เอาเสือ
สองตัวเลยครับ นี่ครับ
จับแน่นๆนะนะนะโมนะ
ปลาอะไรนะครับชื่อปลาช่อนอเมซอน
จ้า
อ๋อ
โมมาทางนี้นะโมมาทางนี้
โอ้โห นโม
ปลา
โอ้ย ทำไมตัวใหญ่จังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมืดๆเนี่ย นี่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 
นะโมจะพึ่งน่ะมันตัวใหญ่มากนะนะโมจะทิ้งไม้ลงไปนะ
เห็นไหมเห็นไหม ห้ามทิ้งไม้นะถือซอยลูก มา
เดี๋ยว
เอา อ่ะเห็นไหมตัวปลาเห็นไหมนู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะดำๆน่ะเห็นป่ะน่ะ นี่ไงปากเว้ยขึ้นปลา <laughs> ตัวนี้ไหม
นะโมเดี๋ยว
นี่เอาลงจากลงไปอ่ะดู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 จากลงไปเบิ้งหันน่ะเบิ้งหันน่ะเบิ้งมันกำลังจะกินเห็นป่ะน่ะ
นะโมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ตกใจเบิด เบิดเลย ปลาโถเอาเอาตัวกับแม่นะตัวนึงแล้ว
เอาไปเก็บเลย
ปลาที่ตัวใหญ่เถอะ มันก็สวบแห้งเดี๋ยววะ ตกใจ ปลาโถเอาอีกไหม
สนุกมากเลย
เอาอีกตัวหนึ่งปลาเห็นไหม
มาอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง
อันนี้ เอามาอีกไหมหนึ่ง
นั่นนะ
ปลาตัวใหญ่ครับ
เออ
ระวังมันสวบ
ไม่กิน
เออ ปลาตัวใหญ่ครับเนาะ
จับแน่นๆนะ
นั่งเรือเหรอ
กี่นาทีคะ สิบห้านาท
สิบห้านาที
ี ผู้ใหญ่ สามสิบเด็กยี่สิบ
ไป นั่งเรือกันนะโม
ขอบคุณ
ขึ้นเรือได้เลยนะคะ
ขึ้นเรือได้เลย
ก็รอสิบนาทีนะคะ แล้วเรือจะออก
ไป
ค่ะ
นี่ไงเรือเรา <laughs> ไป
ไปเลยเข้าก่อนเลยแม่ถ่ายก่อน
นี่นะครับคลอง เราจะนั่ง ชมบรรยากาศ ตลาดน้ำอโยธยากันนะครับ นี่เรือเรา ไปแล้ว
เออ นี่ไงป้าย ป้ายตลาดน้ำอโยธยา สุดแล้ว
มาแล้วกลับมาที่เดิม สิบห้านาที จบโอ้ย
นี่อะไรเนี่ย
สาธุ
ชิมไวน์สาโทได้ค่ะพี่ชิมฟรีบนร้านเลยจ้า
ไปเลย เออ
ไปเร็วไปเร็วไป
<laughs> ไป
ไปไปเอานอนลงกลางแขนออกแม่จะถ่ายรูปให้
อ๋อเปล่า อ๋อนอนลง เออ
นอนลง
<laughs> โอ้โหโก้ขนาดเลยว่ะเนี่ย
นอนลงโอเคกางแขนออกเออ
โอ้ยปลายกัดด่าคนบัดเนี่ย เอ้ย ปลาเต็มเลย สวัสดีครับ
เดี๋ยวจุดไหว้ทางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเข้าไปขอพรข้างในนะคะ
ครับ เอาไว้พระแล้วก็เดินชมได้นะครับ ด้านในเป็นบ้านไทยโบราณ
ไม่ไม่ป่วยไม่ไข้
ของกิน เยอะแยะเลยนะโม ตรงนี้อะไรผ้า เอาผ้าโอ้ กระเป๋าผ้าไหม ไปละร้อยเอง
ยืดตัวละร้อยนะลูก รองเท้าเด็กร้อยเดียวจ้า
กลับแล้วนะครับ
ขอบคุณที่การรับชมครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ บ๊ายบาย